สวัสดีนะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่องศาลเจ้ามังกรเนื้อทอง แล้ววันนี้ก็ One day with me อีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า เดือน หก ห่างหายจากการถ่าย One day with me ไปนานมาก เพราะว่างงแงตีกับมือถือ วันนี้เราจะมาแกะสติกเกอร์กันนะ ซึ่งสติกเกอร์เนี้ยเราซื้อทิ้งไว้เป็นอาทิตย์แล้วเว้ย คือเราไปรื้อกระเป๋าเป้ที่เราชอบใส่ไปข้างนอก แล้วเราก็เจอมันอยู่ในกระเป๋า แล้วก็แบบ เอ้า ซื้อมานี่หว่า ลืม สติกเกอร์อันนี้มาจากโมชิโมชินะ ราคาก็ค่อนข้างย่อมเยาจับต้องได้ แล้วก็อันนี้น่ารักมากนะ เป็นสติกเกอร์นุนๆ ส่วนนี้เป็นสติกเกอร์ที่ไม่รักดี เพราะว่าดึงไม่ออก ดึงอยู่นานมากกว่าจะเอามันออกมาได้ ราคาก็ค่อนข้างถูกนะ แล้วก็ art น่ารักมากๆ อันนี้เป็นสติกเกอร์แบบกระดาษด้านด้วยนะ ค่อนข้างจะนุบนิบ น่าเก็บไว้ใช้มาก ถึงแม้จะไม่รู้ว่าใช้ในวันละโอกาสไหน แต่ก็ ชอบซื้อสติกเกอร์เก็บอะมันแบบ เห็นแล้วของมันต้องมีอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็ซื้อแน่นอนว่าพอเป็นทาสแมวก็เลยซื้อน้องมาเก็บไว้ หลังจากแกะสติกเกอร์เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไป warm up Valorant สักนิดหน่อย เล่นไปประมาณเกมสองเกมมั้งก็ สนุกสนานยามเช้า ปกติเรามักจะเล่นเกมตอนตื่นนะแบบว่า มันทำให้รู้สึกว่า active แล้วก็อยากไปทำนู่นทำนี่ ซึ่งบางทีเราก็เล่นเพลินเกินไปนะ เล่นจนแบบเล่นตั้งแต่ตื่นจนนอนเลยอะ <laughs> ตอนนั้นคือวันที่ไม่มีงานนะ แล้วก็เนื่องจากวันก่อนจัดห้องนะ แล้วเราก็แบบเออ เทียนหอมที่เราซื้อมายังไม่หมดสักตลับเลยอะ ก็เลยเอามาจุดใช้สักหน่อย อันนี้เป็นกลิ่นที่ช่องแชทแนะนำมานะ เท่าที่จำได้ก็จะมี ส่วนผสมของ sandalwood มีส้ม แล้วก็ที่สำคัญก็คือดอกมะลิ เราชอบเทียนหอมที่มีกลิ่นดอกมะลิมาก มันเป็นอะไรที่ ฟินอะมันดีต่อใจมากๆเลยอะ แล้วก็วันนี้เราตั้งใจว่าจะมาทำ เอ่อ Character Journal กันอีกแล้ว เนื่องจากว่าช่วงเนี้ยเรา ต้องยอมรับว่าเราไม่ค่อยได้ดูอนิเมะ เราดูอนิเมะน้อยมากๆ แล้วส่วนใหญ่เราจะตามแค่มังงะ ซึ่งเรื่องที่ตามอ่ะก็จะมีแค่ ถูกใจนายติดอ่างที่รัก ซึ่งออกแนวมังฮวามากกว่ามั้ง แล้วก็จะมีมังฮวาอีกเยอะแยะเลยอะ แต่ว่าซีซั่นใหม่ยังไม่ออก กับถ้าเป็นมังงะญี่ปุ่นก็จะมีแค่ My Hero เท่านั้นที่ตามอยู่ตอนนี้ แต่ว่าช่วงเนี้ยเราไปสะดุดกับ Twitter Hashtag หนึ่งบ่อยมาก ก็คือดาบพิฆาตอสูร เรายอมรับว่าเราไม่อินกับดาบพิฆาตอสูรนะ อาจจะเพราะว่าโตมากับยุคที่ มีพวกแบบเคนชิน มีการ์ตูนเก่าๆที่มันสนุกอะแล้วมันหลากหลาย แล้วก็รู้สึกว่าเออดาบพิฆาตอสูรมันก็งันๆอะไรเงี้ย แล้ว เราก็ไปสะดุดกับตัวละครหนึ่งเข้าจากการดูอนิเมะตอนใหม่ใน Netflix นั่นก็คือน้องมิตสึริ ครั้งแรกที่เราเห็นน้องรู้สึกเฉยๆกับน้องเราแค่แค่คิดว่าเออเป็นตัวละครผู้หญิงที่รูปร่างหน้าตาน่ารักดีนะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรอะ จนกระทั่งเราได้ลองไปเสพอนิเมะ ปกติเราก็เสพอนิเมะดาบพิฆาตอสูรนะ แต่ว่าเราไปดู ซี จี กับฉากต่อสู้เอามัน แต่ไม่ได้สนใจเนื้อเรื่องเท่าไหร่ จนกระทั่งตอนล่าสุดที่เราได้ดูอะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมตัวละครนี้มัน น่ารักจังเลย น้องไม่ใช่แค่น่ารักอะ น้องเป็นตัวละครผู้หญิงที่น่ารัก ดีไซน์ชวนมอง มีความคาวาอี้ มีความสวย แต่น้องก็กลับเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่น่าแปลกใจเลยที่ว่าทำไมน้องถึงได้มาเป็นเสาหลัก ตอนใหม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราตกหลุมรักน้องมากขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่า ตัวละครตัวนี้มัน มีอะไรมากกว่าแค่รูปลักษณ์และความน่ารักที่เราเห็นภายนอก ซึ่งตอนใหม่อะเราค่อนข้างประทับใจหลายฉากมากๆ แล้วก็ประทับใจเกี่ยวกับ อดีตของน้อง รวมถึงคำพูดที่ทันจิโร่พูดกับน้องตอนที่กำลังสู้กับฮันเทนงู ซึ่งเราจะไม่ขอพูดเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวมันจะสปอยเกินไป ใดๆก็คือหลังจากดูอนิเมะตอนใหม่ไปอะเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบ ทำสมุด character น้องอะอยากอยากทำ journal character journal ของน้องขึ้นมา เพราะว่า น้องน่ารักอะ เป็นหนึ่งในตัวละครใหม่ที่เราแบบ เอ้ยเราชอบ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าเนื้อเรื่องและการเดินทางของน้องจะเป็นยังไงในตอนท้าย แต่เราก็รู้สึกว่าเรารักเขาอะ อดีตของเขาความเป็นเขา มันน่ารักแล้วมันก็ มันก็แอบสะท้อนถึง มุมมองของ ใครหลายๆคนหรือว่าคนทั่วไปในชีวิตประจำวันแบบ ที่เราเจอได้เหมือนกันนะ ยกตัวอย่างเช่นน้องอาจจะมีปมในอดีตเกี่ยวกับเรื่องความแข็งแกร่งของตัวเอง แต่ถ้าเป็นเราเราก็อาจจะแบบว่า ทุกคนเกิดมาแล้วมีความชอบบางอย่าง มีความถนัดบางอย่าง แต่ มันไม่เป็นที่ยอมรับของคนรอบข้าง ของสังคมอะไรเงี้ย แล้วเราก็พยายามปกปิดแล้วก็ซ่อนมันเอาไว้ ซ่อนความเป็นตัวเอง แต่สุดท้ายวันหนึ่งมีคนยอมรับเราอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรากล้าแสดงออกมากขึ้น แล้วก็เหมือนเป็นการปลดล็อกบางอย่างในชีวิต อืม จริงๆมันก็แอบเปรียบๆไปกับเรื่องของ แอล จี บี ที หรือเพศสภาพได้เหมือนกันนะ กับการที่เราเกิดมาเป็นเพศนี้ เราชอบคนแบบนี้ เรามีอัตลักษณ์ทางเพศที่ไม่ใช่แค่ชายหรือหญิง แล้วสังคมเขาไม่ยอมรับอ่ะ เราก็เลยพยายามปกปิดมันเอาไว้ พยายามจะบอกว่า ฉันเกิดมาเป็นผู้หญิง แล้วฉันต้องชอบผู้ชาย ฉันเกิดมาเป็นผู้ชาย แล้วฉันต้องชอบผู้หญิง แล้วพอวันหนึ่งสังคมยอมรับมากขึ้น คนรอบข้างยอมรับมากขึ้น เราเราก็กล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น อะไรแบบเนี้ย มันก็เป็น แง่คิดในอนิเมะที่ให้อะไรกับคนเราเยอะเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เป็น Character Journal ของน้องนะ ซึ่งแน่นอนว่าน้องมีความน่ารัก และสีหลักที่เกี่ยวกับน้องก็เป็นสีชมพู ไหนจากการที่น้องเป็นเสาหลักแห่งความรัก ก็เลยเลือกใช้สีชมพูหมดเลย ด้วยความที่เรามีสมุด สติกเกอร์สีชมพูอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างจะง่ายที่จะ ตกแต่งนู่นนี่นั่นต่างๆ แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้มันชมพูมากเกินไปนะ เราก็เลยจะมีแบบว่า เออ เลือกเอ่อเป็นอะไรที่มันมีความเป็นสีเขียวมานิดนึง แล้วก็เลือกใช้ปากกาสีเขียวในการตกแต่งต่างๆ รวมถึงตัวซากุระโมจิด้วยที่เราเลือกเป็นรูปมานะ เพราะว่า น้องชอบกินซากุระโมจิมาก เราเอ็นดูตอนน้องกินมากเลยนะ น้องเป็นตัวละครที่กินเก่ง แล้วตอนกินน้องแบบมีความสุขอะ เห็นแล้วมันแบบมันน่ารักอะ รวมถึงข้อความต่างๆที่เราเลือกสติกเกอร์มาใส่เนี่ย แล้วก็ พยายามเลือกอะไรที่มันสื่อถึงน้อง เพราะว่าแน่นอนก็มันเป็นหน้า character journal ของน้องอะ ก็เลือกอะไรที่มันแบบ อืม น่ารักหวานๆ หรือว่าเกี่ยวกับความรัก หรือเกี่ยวกับความสุขเนี่ยมาให้กับน้องมิตสึริ เพราะว่า คำเหล่านี้คือคำที่ เราเห็นหน้าน้องแล้วมันนึกถึงคำพวกเนี้ย ก็เลยเลือกคำศัพท์พวกนี้มาแปะแล้วก็ตกแต่งให้กับน้องนั่นเองนะ แล้วนี่ก็เป็น Final Character Journal ของน้องนั่นเองนะ ที่เราทำขึ้นมา เย้ จริงๆแล้วถามว่าเราทำอะไรแบบนี้บ่อยไหม ก็ไม่นะ แต่ว่าการที่เรามานั่งทำอะไรแบบเนี้ย มันเหมือนเป็นการ enjoy ฝึกสมาธิ แล้วก็ พยายามเอาตัวเองออกมาจากการติดเกม ซึ่งมันทำให้เราได้ทำอะไรที่มันสร้างสรรค์แล้วก็สนุกสนุกบ้างอะนะ ต่อมาเราจะมาอวดสิ่งนี้นั่นก็คือโอคาริน่านั่นเอง จู่ๆเราก็อยากเล่นนะ ซึ่งจริงๆเราเคยมีแล้วแต่เราขายทิ้งไป อันนี้ซื้อมาราคาไม่เกินห้าร้อยนะ ถูกมาก แล้วก็มีซองใส่กับผ้าเช็ดมาด้วย วัสดุมันจะเป็นเซรามิกนะ เพราะงั้นถ้าตกแตกก็คือพังเลย เพราะงั้นก็ควรใส่สายคล้องเวลาเล่นด้วยนะ จะคล้องที่มือหรือคอก็ได้ อย่างน้อยถ้าร่วงก็จะได้ไม่หล่น แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองเป่าให้ฟังนะ ซึ่งยังเป่าไม่เป็นหรอก ได้แค่นิดเดียวเท่านั้นแหละ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ พูดคุยกันด้วยนะ แล้วเจอกันนะ